เขาไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนซื้อนะเขาบอกว่าเราเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง หมดไปก็รวมของเพื่อนด้วยก็ประมาณเกือบเจ็ดหลัก รวมกับยิงแอดแล้วน่าจะเข้าไปทั้งที่เจ็ดหลัก เขาย้ำเลยว่าต้องอยู่ในระบบต้องให้ฟังซาวข่าว ถ้าใครที่ไม่เข้าระบบก็คือคนนั้นจะไม่สำเร็จ แต่ถ้ายิ่งเราเข้าระบบเข้าไปอ่ะ มันยิ่งจะทำให้เราเสียเงินเข้าไปเยอะอีก
ทำไมต้องไปยิง ad คนแก่หรือว่าผู้สูงอายุ
ใช่แฟนเขาทำงานใน ดี เอส ไอตรวจดูเลยว่า
อ่าอ่าให้ดูให้เพราะว่าเราก็อยากเชื่อความมั่นใจ
ชื่อคนนี้โปร่งใสไหม ด้านล่างของเราตามมาอีกประมาณสี่คน
อ่า เจ้าก็ถือว่ามาเยอะ
ค่ะ ก็ยังไม่เยอะ รู้มารู้จากที่เราเปิดเพจ ดิไอคอน เชียงใหม่เราเปิดเงี้ย แต่ในเพจของเราอ่ะจะเป็นรับตัวแทนอย่างเดียวเท่านั้น พอหลังจากนั้นอ่ะเขาก็ทำต่อ รู้ว่าตัวเนี้ยทำยอดขายได้ดี
ค่ะ
เขาก็ทำต่อยาสีฟัน ผู้ร่วมก่อตั้งนะ คุณไม่ได้ คุณไม่ได้เป็น เขาไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนซื้อนะ เขาบอกว่าเราเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง เป็นผู้ลงทุนร่วมกับบริษัทให้ทุกคนได้เห็นว่าตลอดเวลาที่ที่บริษัททำอ่ะ มันมีผู้ได้รับความเสียหายจำนวนมาก ถึงขั้นเสียชีวิต ก่อนหน้านั้นอ่ะ ก่อนที่มาทำอ่ะ ตอนเราเปิดเพจก็มีคนอื่นเนาะ ที่ไม่ใช่ทีมเราอ่ะ เข้ามาติดต่อให้ไปซื้อ ซื้อของจากเขาเป็นกาแฟ ขายลังละ ห้าพัน บาท จากที่ซื้อมา สองหมื่นห้าพัน พี่ไม่ไหวแล้ว พี่ไม่เอาละ พี่ไปกู้ธกสมา ลูกพี่ก็แบบ ไม่ให้เข้าบ้าน ก็คือเป็นแบบตามข่าวเลย บ้านแตกสลายขาด คือ คือเขามีหลักจิตวิทยา เวลาเขาจะปิดการขายเราอ่ะ เขาจะตั้งกลุ่มไว้อยู่ สามคน มีเรา มีแม่ทีม และมีแม่ทีมที่เหนือกว่า ปิดการขาย โดยการใช้ระบบ เนาะ พอปิดแล้วเขาก็จะเร่งให้โอน คุณมีเท่าไหร่ คุณโอนมาก่อนนะ มัดจำก่อนนะ อย่างเงี้ยค่ะ มีพันก็จะเอาพัน สองพันก็จะเอา อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ปิดนะ
อย่างตัวแล้วเราเดือดร้อนยังไงบ้างไปกู้เงินจากที่ไหนมาคะ
ตอนนี้ก็กู้จากกรุงไทยค่ะ แล้วก็หมดไปก็รวมของเพื่อนด้วยก็ประมาณเกือบเจ็ดหลัก รวมกับยิงแอดแล้วน่าจะเข้าไปทั้งที่เจ็ดหลัก
เจ็ดหลัก
เฉพาะตัวพี่นี่ลงทุนไปเท่าไหร่คะ
แล้ว
ประมาณเจ็ดแสนค่ะ
เจ็ดแสน
เราไปกู้จากไหนมา
กู้จาก อ่า ศรีสวัสดิ์แรกๆ เอาที่ดินไปเข้า เพราะว่าการที่เราจะทำสินเชื่อที่มันรวดเร็วเนาะ ในระบบของสินเชื่อมันไม่สามารถที่จะรวดเร็วได้ มันต้องใช้ระยะเวลาเป็นเดือน แต่ศรีสวัสดิ์อ่ะ มัน เอาบ้านไปเข้าอ่ะ เนาะ มันก็จะ จะได้เลยวันสองวันนะคะ เอารถไปเข้าก็มีนะคะ ก็วน วนเวียนอยู่กับ กับ กับตรงนี้ตลอดเนาะ ปิด ปิดบัตรเครดิตแล้ว เอาไป เอาออกมาอีกเงี้ย เอารถออกแล้วก็เอาไปเข้าอีกเงี้ย มันวนอ่ะ เพราะมันเหมือนกับว่าเราอ่ะจะต้องแบบคอยฟังตลอดว่าเพื่อความสำเร็จนะ เหมือนเราแบบมันจะมี อ่ะคุณไม่สำเร็จคุณไปฟัง SoundCloud นะอ่าไม่สำเร็จคุณฟัง SoundCloud SoundCloud มันเป็นเสียงของบอสที่เหมือนปลุกพลังปลุกหลักการของจิตวิทยาสองปีค่ะตอนนั้นมีโอกาสไปทริปฝรั่งเศส กับอ่าโปรโปรโมชั่นกับ ไอ ซี ก็เห็นเขาเขาคุยกันว่าหลังจากเนี้ยเขาจะเริ่มยิง ad หาคนที่อายุเยอะขึ้น ในกรอบของการยิง ad อะเราก็ยิงเป็นนะเรายิงเอง ก็คือเราจะใช้คนที่อายุไม่เยอะเราจะใช้คนที่ทำงานหลังๆมาเขาก็เริ่มเปลี่ยนแผน ไปทางนั้นมากกว่าซึ่งเรามองว่าขนาดตัวเราอะยังจะเกือบไม่รอดแล้วถ้าเอาคนที่เขาไม่รู้เรื่องเลยมาอย่างเงี้ยมันมันจะไหวเหรอ เพราะว่าหนึ่งในนั้นคือการตัดสินใจของเราแต่คิดว่าน่าจะเป็นประสบการณ์แต่ว่าการที่เราออกมาเพื่อเป็นกระบอกเสียง ให้กับสังคมได้รับรู้ ซึ่งตอนที่เราเข้ามาแรกๆอ่ะเราก็ศึกษาดีแล้วคิดว่าเราไม่ใช่นะเออมันคงไม่ใช่มันคงไม่ใช่แบบที่เขาพูดกันนะแต่พอมาระยะหลังอ่ะมัน
เริ่มเหมือนแชร์ลูกโซ่
มันเหมือนจะใช่แล้วเขาก็กดดันเราในห้องเหมือนเรามีชีวิตที่อยู่ภายใต้ความกดดันในขณะที่เราทำตรงนี้อยู่ทุกอย่างแม่ทีมจะต้องโทรคอยแบบตามเราเข้าห้องตลอด มันทำให้เราขาดอิสระบางอย่าง ต้องให้อยู่ในระบบถ้าเขาเขาย้ำเลยว่าต้องอยู่ในระบบต้องให้ฟัง SoundCloud ถ้าใครที่ไม่เข้าระบบก็คือคนนั้นจะไม่สำเร็จแต่ถ้ายิ่งเราเข้าระบบเข้าไปอ่ะมันยิ่งจะทำให้เราเสียเงินเข้าไปเยอะอีกก็จะมีมีบอสกันตอนที่พี่ทำเนาะบอสกันแล้วก็มีตัวเซรั่มของมีนมีตัวของแซมที่ตอนนั้นอะที่จะเข้ามาลุกลุกเยอะกว่า หลังจากพี่ออกมาสองปีถามว่ายังใช้ผลิตภัณฑ์เขาอยู่ไหมยังใช้แต่ถามว่าให้เปิดต่อไหมไม่ไม่ไม่แล้วไม่เปิดแล้วไม่ต่อแล้วแต่ว่าเขาก็จะมีแม่ทีมคอยมาเอาสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่นะลองใช้ไหมอย่างเงี้ยเปิดใจก่อนเงี้ย เราเราก็ใช้เพราะว่าเราก็ถือว่าพรีเซนเตอร์เหล่านั้นก็คือเป็นแบบดาราเนาะชั้นนำของประเทศ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ